ปัญหาที่ทุกคนจะต้องเจอแน่นอนคือมันอ้วนมันอวบมันพุงหนา
อ้วน
เออเออ
มันแบบไขมันเต็มไปหมดเลยเรามีตัวช่วยก็คือ
อืม
คือ
ที่หนูใส่มาเนี่ยหนูจะดึงให้ดูนะคะ
อะไรอ่ะ
นี่มันคืออะไรยะ
ตัวนี้ค่ะเป็นกางเกงในลดพุง
มันเหมือนแบบที่ปิดให้กระชับสัดส่วนน่ะเหรอ
มันกระชับมากค่ะแต่ไม่อึดอัดหนูใส่ตลอดเวลานะคะใส่ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็คือจะบอกว่าบอกทุกคนเลยว่ามันดีมากๆมันเป็นแบบว่าผ้าที่ใส่แล้วระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดใส่ปุ๊บก็คือจะยุบทันทีเลยอ่ะ
หมายถึงเรามีพุงอยู่ใส่ปุ๊บมันจะเก็บรูปทรงเราเลย
ใส่ จะเก็บเลยค่ะพี่คือจะเก็บเลยแล้วก็แบบไม่อึดอัดแน่นอนหลายคนบอกว่ามันจะม้วนหรือเปล่ามันจะปลิ้นหรือเปล่า
อืม
มันจะอึดอัดมันจะแน่นไหม
อืม
ไม่เลยค่ะอันนี้หนูกล้า confirm หนูหนูแบบหนูโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรสาบานได้เลยว่าใส่ตลอดเวลา
เหรอ
คุณแม่หลังคลอดก็ใส่ดีมันจะช่วยเอ่อเก็บ
อืม
แผลอะไรเงี้ยกระชับ
เออ
กระชับได้ดีมากๆค่ะแผลก็ติดเร็ว
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เก็บทรงให้สวยงามแต่มันมีส่วนในการที่ช่วยลดไขมันหน้าท้องได้ด้วยเหรอ
ช่วยแล้ว เคย
ใช่ค่ะ
ยังไงเขาบอกมันเป็นกางเกงในแม่เหล็กลดพุงเหรอ
ค่ะเขาเป็นกางเกงในแม่เหล็กมันจะมีสามจุดนะคะเป็น
จากญี่ปุ่นอันเนี้ยนะ
ครับ
แม่เหล็กอยู่สามจุดเพื่อที่จะกระจายความร้อนเพื่อที่จะไปสลายไขมันได้
อ๋อเหรอ
อุ้ยไอ้สิ่งนี้ใส่วิ่งลดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะดีมากและตรงนี้นะคะไม่ต้องกลัวม้วนไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าเขามีซิลิโคนตัวนี้ที่ดีมาก
อุ้ยใส่วิ่งคงลดนะมโนเนาะ
คือกางเกงมันจะไม่ม้วนน่าเกลียดน่าเกลียดไม่มี
ๆใช่ ไม่ม้วนไม่ม้วน
ถ้าคุณใส่ได้วันละหกถึงสิบชั่วโมงนะ
เออ
อืม
เขาบอกมันจะช่วยได้เลย
เออ
ตัวนี้ก็คือจะใส่คนอ้วนได้ถึงแบบเก้าสิบหนักเก้าสิบโลคือใส่ใส่ได้เลย
อุ้ยตาย
ฮะ
ใช่ค่ะน้ำหนักเก้าสิบโลสามารถใส่ตัวนี้ได้เลยไอคนที่แบบว่าไขมันหนาหน้าท้องหนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าใส่ตัวนี้มันจะเก็บหมดเลยคือยุบปั๊บตั้งแต่ที่ใส่เลยแล้วถ้าใส่ประจำใส่ถาวรใส่ตลอดมันก็จะค่อยๆยุบถาวร
เออเออ เออเออเออ
อ
อ๋อเหรอ
เหมือนที่หนูเป็นจริงๆใช่ค่ะสามจุดนี้แหละที่กระจายความร้อนแล้วก็แบบสลายไขมันได้ดีมาก
ืม อ๋อ
Top Slim Fitting Extra
ใช่
Magnet